ร้อนแรงในสังกัดของคุณสมจิตแว่นแก้วครับ
อ่ะมา ผ่านยกที่สองมาได้นะครับก็ถือว่าอ่ะใช้ได้นะครับมานี่ยกที่สามแล้วโอ้ยแข้ง ตะกี้ดีซ้ายพาดการคอไปเฉยๆครับไม่ถือว่าเตะยังไม่มีน้ำหนัก ตอนนี้แหละระวังให้ดีครับเหนือธรณี มันก็เหมือนนักรบนั่นแหละครับมันต้องมีเจ็บ มันต้องมีบาดแผล นักมวยกลัวเจ็บแล้วก็โน่นแหละครับไปยืนในเมื่อตกลงกันแล้วร้อยสิบสองกับร้อยสิบสามก็ต้องสู้โอ้โห แข้งซ้ายฤทธิเดชเข้าไปเต็มเต็ม สะเทือนเลื่อนลั่นครับครับเหนือธรณี อ่านะมันอยู่ที่ใจ นักมวยนี่
แต่ว่าเนี่ยครับทุกจังหวะมีความหมายอย่างยิ่งครับโอ้ย
อ้าวอ้าว โอ้ย ก็ แลกกันได้สมน้ำสมเนื้อสมราคาคู่เอกเลยครับ อย่างที่คุณประดิษฐ์บอกนะไม่ดูเดือดเลือดพล่านแต่ว่า จังหวะใครจังหวะมันสวยงาม ชัดคมเนียนเอ้ายิงยิงมา มาแต่ว่าเหนือธรณีครับพับเครื่องคุณประสิทธิ์อาวุธเป็นชุดครับไม่ใช่มีแข้งเดียวหมัดเดียว
อืม
ทางด้านเหนือธรณี มาขึ้นนะสลับล่างขึ้นบนหมดยกพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา ซ้ายนี่ระวังหมัดซ้ายให้ดีนะครับทางด้านฤทธิเดช ซ้ายของเหนือธรณี นักชกจากกาฬสินธุ์นะครับในขณะที่ ฤทธิเดชมาจากอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ออกแข้งได้ดีนะครับทางทางด้านฤทธิเดชโอ้ยโอ้ยโอ้ยกรรมการ ผมไม่เสียวอะไรเสียวธนาเสียวกรรมการธนาชัยจะโดนนับโดนน็อกด้วยอ่ะ
อ่านั่นแหละครับทุ่มสุดตัวแล้วครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีธนาชัยจำนงนะครับแม่ดีว่ายั้งไว้ได้ทันนะครับทางด้านของฤทธิเดชเอาแล้วครับแม่เนี่ยครับแข้งขวาแล้วครับแข้งขวามาแล้วครับสองแข้งสองกาดแต่ว่าถนัดซ้ายนะครับ
ครับ อ่ะ
ขวาหน้าซ้ายหลังแล้วครับอ่ะวงใน
อ่าครับ ครับ ก็
อ่าต้องบอกว่าสามยกที่ผ่านมาถึงอาวุธแล้วครับเข้มข้นเร้าใจครับ
อ่า ใช่ ในเมื่อทางด้านฤทธิเดชออกแข้งออกหมัด รัวๆกันนี่เหนือธรณีก็เข้าลำบากเหมือนกันนะโอ้ยมาอีกแล้วอ้าวมาอีกแล้วแม้ว่าความหนักแน่นจะอยู่ที่เหนือธรณีแต่โดนโดนอีกดอกหนึ่งรับมากๆไม่ดีนะอ้าวโอ้โห เด็กมันไม่กลัวสักอย่างอ่ะคุณประสิทธิ์
เอาละครับนั่นแหละครับขยับจังหวะแรกนี่หลอกก่อนนะครับ จังหวะสองเนี่ยครับแข้งซ้ายลำตัวเสียงเอมาแล้วครับ แม่เนี่ยครับแข้งซ้ายลำตัวอีกครั้งหนึ่งติดบังครับ จังหวะแรกเนี่ย
อ่าไม่กลัวนะแข้งซ้ายอัดแหมมีทั้งทั้งซ้ายทั้งขวา นี่แหละ โอ้อยู่ที่เหนือธรณีแก้เกมยังไง เอาลูกเก๋ามาใช้ไหม
อ่านั่นแหละครับได้ไซด์ได้บิดได้เสียวแล้วครับแบบนี้ครับไม่ปะทะด้วยวงในอาจารย์
เออ อ่าใช่ไม่ยอมให้เข้าใกล้อ่ะว่าง่ายๆใช่ไหมพอระยะยาวก็แข้ง แข้งทางซ้ายทางขวาทำได้ดีหมดยกนะครับอ่ะมีการบ้านแล้วทางด้านเหนือธรณี
นำทีมนำทัพโดยพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับบนเวทีตามต่อครับ
อ่ะมาดูครับมาสามนาทีสุดท้าย หมูออกมาก็รัวแข้งเลยครับฤทธิเดชฝ่ายน้ำเงิน ทางด้านเหนือธรณีจิตรเมืองนนท์ฝ่ายแดงอาศัยความหนักแน่นชัดเจน นะครับแต่ว่าฤทธิเดชขยันออกอาวุธแข้งซ้ายใส่เข้าไป นะครับมาอยู่ที่เหนือธรณีแก้เกมยังไงนานๆมาทีแต่ว่าเอาชัดๆเอ่อ
อืมนั่นแหละครับ ต้องบอกว่าคนรับก็อย่าพลาดอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับแม่ คนเดินก็ต้องทำให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับอ้าวตามต่อครับ
โอ้โหอ้าวพอเขี่ยลูกนี้เสียหลักนี่พี่เลี้ยงทางด้านเหนือเออฤทธิเดชบอกให้พอเลยอ้าวยังไงเนี่ย
เนี่ยครับมั่นใจในผลงานของตัวเองเหมือนกันนะครับตอนนี้สองวาสามศอกครับ กลางเวทีครับแล้วก็หมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ จากกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านครับคะแนนแรกมาแล้วครับประธานสุคนธปฏิภาคนะ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของเหนือธรณีครับเหนือธรณีจิตรเมืองนนท์ครับ ชนะคะแนนทางด้านของฤทธิเดชไปแบบสนุก คู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้ครับ